มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของอาเหรียญนะคะ อาเหรียญฝันคักฝันแน่ฝันจำได้นะคะฝันว่าคนเอาควายมาใหายซี่โตนะคะ เพิ่นจะตีเป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ไปนั่นบ่ได้ไปจักเที่ย
บ่หันพาหลานไปจักเทีย
จนได้ 3งวด
ย่างกำเบียก
ขายข้าวโพดจนเบิดก็บ่ไป
บ่
ปลูกบ้านก็จนสิแล้วก็บ่ไป
บัดนี้ บัดนี้มันดันป้าไปเอามันดงออก
มื้อหนึงก็ว่าสิไปเพิ่นว่า
นายเขาบอกว่าผู้ใดเสียออกป้าเอาผลผลิตออก
ก้าวไปมัน ว่าสิไปผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าไปไถ
อ๋อเป็นหยัง
ก็สิปีย่านเขาปิดป่า
มันให้ก่อนไปยกให้ก่อน แก้ก่อนอยู่หั่นไปมากเลยเคิกหันเคิกนี่จน
อ๋อ
อันพื้นที่สีแดงเขาไว้ฮอดวันที่27ออกท่านกับท่าน
เลขออก
หนูลงจากรถมาหนูได้ยินอาเหรียญว่า ฝันว่าได้ควายเขาจะเอาควายมาให้สี่โตว
ก็ว่าซั่น
คือฝันดีแท้
จักแหล้วฝันดีจะไปตีจังได๋ตีเลข
เอา เอาบ่ได้ตีแล้วซื้อเลขตัวใดไว้ซะนะ
บ่ทันได้ซื้อจักตัว
ท่านได้ซื้อ
ตัวใดคิดว่า ตาเก่าอยู่ในใจมีแล้วนี่คนเอาควายมาให้บ่เลขเขาสี่โตวแล้วบ่
จักสิตัวใดแล้วว่านั่นบ่ทันได้ว่าอยู่ซื้อบ่หันก็
ซีปุ๋ยซีแปด
ซุยไปซุยมา
มันอยากเสี่ยงอีกติ
อยู่เด้
6446ก็ซื้อ
อืม
กับ 75 79ก็ซื้อบ่หัน
อืม
ก็บ่ถือ
ผู้ใดเอามาให้
จักผู้ใดอะนะเอาควายมาให้ได้จูงไปเลี้ยงมีควาย4 ตัวควายตัวใหญ่เทิงลูกเทิงแม่
ตัวใหญ่บ่ ตัว ทั้งแม่ทั้งลูก
มีตัวแม่3ตัว
แล้วตัวลูกมัน
ตัวลูกมันพ่อเป็นสาวนี่ก็ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวเถิกตัวหนึ่ง แหมเขาเจ้าคือควายไม่เลี้ยงแต่คือว่างัวกับควายบ่เป็นค่าแท้น้อก็เลยว่าซั่น ที่ได้เลี้ยงควายน้อว่างั้น
ตีว่าจังไดบัดนี้อะ
แล้วควายมันก็มีมันก็น้ำซีเนาะ
เอาสีแล้วเนาะ
คันเว้าความแม่นเนี่ยมันก็ซีๆนั่นแหล้วแต่ว่า
แม่น
มันสิเป็นจั่งใดเลข
มันแม่นบ่เนาะแต่สีสีติอืม
เนาะ ฝันเห็นควายซีดิแต่ว่า4ตัวมันเป็นซีๆแต่ว่ามันนั่น
สิบ่เป็น 441บ่มันมีลูกมันนำแม่นบ่
มีลูกนำ
มีก็ลูกนั่นแหละลูกก็ความงามนี่ล่ะ
ลูกนำก้นพร้อม
ก็ต้อง 441เนาะ
อืม แม่นค่ะหนูตี 441
ก็จักสิจั่งใดก็มันคันได้ซื้อเลขไว้แล้วก็ใครอยู่นั่นแหล้ว
441 เป็น 441 446ก็ได้ เพราะว่าไม่ผู้ชายก็น้ำหกแหม่
บ่คันแม่นเพิ่นว่าเพิ่นเขียนเลขไว้หนูว่าเลขเลาเข้าแล้วเอาควายมาให้ตั้ง4ตัวอันนี้เลาว่าเลาบ่ได้เขียน
ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันซื้อแม่นบ่จ๊ะ
บ่ซื้อหยังจักแนว
บ่ซื้อแต่ว่าคิดไว้แล้วล่ะตัวเลขแต่ว่า
บ่ได้ฝัน
จักสิซื้อตัวใด
ฮอดมือเดี๋ยวซื้อเอง
อืม
บัดนี้มื้อคืนนี่มันฝันว่าไปเก็บเห็ดได้เห็ดละโงก
น่ะ โอ้ย
หลายหลายกับพญศูนย์ไหม
มันเข้าแล้วติเลขงวดนี้ได้ทั้งควายได้ทั้งเห็ดแหละ
ยังว่าตัวใดบ่ได้ซื้อไว้เด้ท่านซื้อเลขจักตัวอยู่
มีแต่แนวใดเนาะ
บ่ทันซื้อจักตัวฝันว่าไปบ้านหลังใดงวดนี้
ดิ ก็ไปได้เห็ดนั่นล่ะ ก็ไปเก็บเห็ดแล้วเป็นดง เห็ดละโงกออกหลายหลายเลี้ยงเออเฮ้ยไปส่วนเก็บเอาว่าซั่นว่างั้น
อืม
กับหมู่
ให้เป็นจริงเนาะคือสิแซ่บ
กับมันฝันว่าเขาคุ้ยมานั่นล่ะ
คือสิแกงอ่อนๆไหมข้าวเหนียว
อืม
เลขว่าท่านได้อยู่ดิยังว่าบ่
อ่อนๆคือแซ่บ
ควายสี่ตัว
จักสิว่าจังได
แม่
คือเที่ยมันก็ได้เลขแล้วก่อนเนาะจังฝัน
เอาให้ FC เตียว
แม่นจ้ะ
ควายสี่ตัวหนูก็ตี 44กับ41แล้ว
เอาเด้อ FC บ่ได้ตีได้จั่งใด
มันมีลูกมันพร้อม
มันมีลูกนำ
ซื้อยังไง ซื้อบนซื้อล่าง
คู่ฝันตีตัวใดบัดนี้อาตีตัวใด อาเรียนตีตัวใด
ฝันคุ้ยมันก็น้ำซีเนาะ
สี่หยัง
มันก็จะเป็นที่ซี่บอกกันนั่นมันนั่น
อ๋อ
คุ้ยซี่โตเนาะ
อืม
คุ้ยกับซี่
แม่น
คุ้ยกับซี่โตหรอไหม
แม่นสี่ตัวแล้วก็44แล้วเนาะจังบ่ได้กลับยากเนาะ
มันก็ตีเป็นซี่ซี่นั่นแหละแต่ว่า
แม่น
มันนั่นตองผู้บ่มักกับบ่มักนี่แหละเนาะ
เลขตองต้องซื้อง่ายบ่ต้องกลับ
ซื้อง่ายเยอะแล้วครับมันออก แต่ว่าเลขซี่ซี่ออกก่อนเลข55อยู่ดิ 55บ่ใครออกคือเสีย
แม่นอยู่จ้ะ ปีที่แล้วก็ออกอยู่44
แม่น 55 ซื้อยาก
44 77 88นี่เคยออกอยู่ 99
55 ซื้อยาก
นี่แหละซุปมันออกเลขสอง
เลขออกมาเด้อพี่น้อง ตีง่าย
แม่น
เลขมาตีง่ายด้วย
เป๊ะๆเลยสิมันเย็นจ้ะ
นั่นข่อยว่าแล้วควายสี่โตว 44เนี่ยอ
แม่น อืม
ฮะ
อกอีหลีข่อยบ่ได้เว้าสิว่า
แม่น เลขก็บ่ได้กลับจ้อยไปติ
บ่ได้กลับจ้อย
ก็สิลองเบิ่งอยู่เหรอวะข้อนี้
อาเรียนตี 44
เพราะว่าสินำซีซีเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
44
ว่าแตะกี้คันว่าฝันนี่ได้โลดดิขอก็ได้โลด
อืม
จักเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มัน
เป็นน้ำเจ้าอ่ะ
10 11งวดซ้อนเพิ่นก็เคยถูกมา
ลาน้ำเวียก
เป็นน้ำเจ้าอ่อนจ้าไว้ว่าสิไปอัน
แล้วเด้ อพี่น้อง ไป
อืม
เออ
วัดบ่ได้
พา
นั่นล่ะ
ไป
ไปวัดแล้วบ่ได้ไปไหมจ้ะ
ซื้อหน้าซื้อหลังอยู่
อืม
เพราะงานนั้น
ได้แต่ความจ่าว่าติ
อืม
ไอ้ถามมือล้อเลขสิออกแล้วลาเลขสิออกตัวใดทะเบียนรถหกล้อเฮานี่มันก็ไปชี้แต่64ตัวเดียว
อืม
อืม
มื้ออยู่หั่น
มันเลยออก63เนาะ
เลยออก
โอ้โห
ลดลงแต้มหนึ่งเลขรถเนาะ
63 ซื้ออยู่ 6446ซื้ออยู่หั่น
ซื้อ
บาดนี้อั่น
รถเลข
ยายอันนั่นเลยว่า
เพิ่นฝันว่าคนเอาควายมาให้สี่ตัวเพิ่นตี 44นนทิยาตี 441นะคะ
เลขดังเขามามี 3นี่ว่าซั่น ก็เลยว่าสิซื้อ 63 เพิ่นว่ามันเครื่องคาเลยบ่เอา
อาเหรียญตี 44
เลขเครื่องค้า
เครื่องคาเลยบ่เอา ยายนุชว่า เขาว่าเลขมี3นี่งวดนี้ว่าซั่น
เลขดังทั่วประเทศ
ก็เลยว่าเที่ยว63 64ว่ากันนะเพิ่นเลยว่าเครื่องคาว่าซั่น
งวดนี้สิดังตัวใดฮะ ได้ยินดังมาไปดังตัวใด
เลยบ่เอา เลยบ่มีทุน
เลขดัง29ทั่วประเทศ
29ก็ 15 จ้ะ
แม่
ไม่มีขาย
น
69
29 ก็ 15
จ่ายครึ่งเดียวบางที่ก็ไม่รับเลย
อืม
2915ยังไงเนี่ย เลข
แต่ว่ามันสิออกใกล้เคียงกันนี่คันดังมา29อาจสิออก
แม่ตาย
เอาว่างานกับ
ไปจังหนึ่งอี 19 ไปจังซั่นไหม
36กระดัง
36 กระ
63
36ก็ดังออก
ดัง
อืม
เออ
ออกจ่อย
ก็ยังออกเนาะ
ออก
ยังวัดทุกมื้อนี้
อา
เดี๋ยวนี้ออกเลข
ออก
จ
ดัง
เลขดัง
มันสิออก19ก็ได้ที่คัน 29ดัง
เนาะแม่นจ้ะ
คือ 39ไปจังซั่นมันสิออกใกล้ๆนั่นล่ะ
29 มันจะออกใกล้ๆกันถ้ามันออกบ่ได้มันจะออกใกล้ๆ
แม่น คัน
แม่นมัน
กัน
เลขดังบ่ออกมันสิออกข้ามไปใกล้ๆ
สิข้ามกันตัวใดตัวหนึ่ง
มันสิเฮ็ดให้คนเสียดายนะ
<laughs> เอาก็ต้องกันไว้ตัวถ้าดังตัวนี้ก็ข้ามลงมาตัวหนึ่งขึ้นไปตัวหนึ่งสิตัว
ซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น
ดังอีหลี
ฝันใหม่ก่อนมันบ่ทันได้แม่นปานใดมันบ่ทันได้นั่นเลยบ่อยากเว้าคันเว้ามันเพิ่นบ่ถูกนี่ล่ะมันบ่ได้
ฝันเพิ่นว่าฝันใหม่ ต่องวด
เอาใกล้ๆมืออีกคนว่า
ต่องวดฝันว่าเขาเจ้าเอาควายมาให้สี่โตว
ก็ยังหลายมื้อจักหน่อยอยู่
ตี44หางเดียวบ่ต้องกลับพี่น้อง
ก็สิลองเบิ่งอยู่ล่ะที่มันซ ซื้อง่ายคันตัวละ100จังซี่ก็200นึงบนล่าง
แม่นบ่ได้ลงทุนหลาย
จังได้ยังฝันว่าเขาคุ้ยมาให้วะนะ
ใกล้มือวันที่ มื้อนี้วันที่ใดฮะ มื้อนี้
จูงไปมีแต่ตัวงามดิ
20 กว่าจ้ะ
23
ที่ตัว
23มีฮอด31บ่เดือนนี้
แม่นเดือนนี้มี31มื้อ
คือนานแท้เนาะ
ต้องซื้อเลขอันไว้ก่อนวันที่30
เสียงเบิ่งซะก่อนสิเขียนใส่ปีแล้วสิเสียง นอนขอเสียงเบิ่งคันฝันดีจังเขา แต่กี้เคยเสียงนี่ ก็สิถือเลขเขียนใส่ปีน้อยคันฝันแล้วสิเขียน
อืม
แล้วไปกราบหัวบอนขอ
คันเสี่ยงแล้วเลขเข้าฝันดีว่ะ
ฝันดีคันฝันว่าได้เนี่ยได้นั่นนี่คนเอาเนี่ยงัวเนี่ยมาให้ที่ใส่เลยเดี๋ยวนั้น
อืม
ฝันว่ามีผู้เอาของมาให้
คันบ่เข้านี่ก็ฝันบ่ดี
ฝันบ่ดี
อืมแต่ว่างวดนี้บ่ทันเสี่ยงจักโต
บ่ทันเสียงจักตัว
ป๊าดขนาดบ่ทันเสี่ยงยังฝันว่าได้ควายตั้ง 4โต
ยังได้ควาย
เอามันจังไดล่ะฝันซื่อๆไหมบ่เสียงเบิ่ง
สิว่าเสี่ยงสิส่ำใด อื
คันตัวนี้เราไปเสี่ยงเบิ่งคันฝันว่าได้ขี่ได้ท้ายจะเข้าห้องน้ำมึงติ
ม
บ่คือบ่ถือ
แม่นคือกันกับหนูเลย
อืม
คันฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดได้ไปเอานั่นเอานี่ดีที่ได้รถ
สรุปว่าอาสิเอาเลข44ไปเสี่ยง
นั่นล่ะเที่ยวเรียกที่เสียงเบิ่งก่อน
โค้งสุดท้ายหนูสิมาตามอันอาฝันดีบ่เสี่ยงแล้วคันได้เนื้อได้เงินหนูสิมาตามเด้อค่ะ
สิเสียงเบิ่งก่อน มันสิเป็นจังได
เพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นเสี่ยงก่อน
จังกันมานั่นเบิ่งไหมมันยังหลายมืออยู่
อย่าฝ่าลงทุนเลขตัวนี้ซื้อได้อยู่แล้วมันบ่อั้นนะคะ
แม่น บางเที่ยมันก็ออกเลขบ่อันนั่นล่ะเลข
ให้เพิ่นเสี่ยงก่อนจังมาตามโค้งสุดท้ายนะคะ
แม่น ที่กินหลายๆมันบ่จำบางทีก็นะ
แม่น มันบ่ออกเลขงามเด้ปีนี้แหม
แม่น00 ก็ออก
รัฐบาลชุดนี้ออกไปทั่วทีบ
54ก็ออก
ตั้งแต่21บ่เคยออกจักเที่ยก็ยังออก 3 เที่ยพุ่นปีกาย
21ก็ออก 32ออกสองรอบ
แม่น32มื้อ
ออก
เลขคนบ่มักเจอนี่ออก
แต่ตัวหนูสั่งไหม
32กับบ่เนาะงามแต่
เออจังสั่นแล้ว
หนูสร้างตัวใดมันออกตัวนั้น
เลขสร้างจ้อย
FC ว่านนทิยางวันนี้เกลียดตัวไหนวะนะ
แม่น เลขบ่ดีจ้อยที่ออก
ว่าหนูสร้างเลขตัวใดมันออกตัวนั้นเพิ่นว่าหนูสร้างตัวใดบัดนี้
เลขพ่อใหญ่ประยุทธ์นั่นจังตัวง่ายคันว่า05ก็มา05ว่า 04 คันว่า 03ก็ออก
อัน00น่ะก็ออกยากก็ออก
อืม
เลขพ่อใหญ่ประยุทธ์นั่นคันว่า90ก็มา90คันว่า 91ก็ 91
รัฐบาลชุดนี้ออกเลขบ่งาม
ออกบ่งาม
แม่นคิดจะไปจั่งใดก็ไปเนาะ
เลข
จ้า
คือบ่มีแฮงมนต์เลยเนาะคือบ่ได้กินข้าวแล้วคนมนต์ก็นะ
คันว่าออก
เอ้าก็เบิ่ง
ไอ้ 57ก็ออก
จังมาตามนะคะ
แต่ยามหมุนสลากเพียง อันนั้นนึงก็ว่าบัดนี้ลูกปิงปองแกะบ่ออกแม่นบ่
จ้า
คือเขาล็อกไว้แล้ว
งวดออก757นั่นแฮงออกงามมันตัวทะเบียนรถของล้อกับคัน
เบิ่งได้ มองได้หลายมุมนะคะจังมาตามโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
3 ตัว
แล้วฝันใหม่ก่อน